พิธีเททองหล่อองค์พ่อจตุคามรามเทพองค์ใหญ่นะครับ ซุ้มจอมขมังเวทนะครับตอนนี้อยู่ที่ณวิหาร เซียนมันตะสยามนะครับ อาจารย์ เพชรพ่อครูหมอเท่าอาจารย์แขกรือเสาะอาจารย์อ๋อบ่อทองนะครับ วันนี้มีนะ ลูกศิษย์นะมาร่วมกันเยอะมากนะครับลูกศิษย์ในสายของฆราวาสขมังเวทนะครับ นี่ฮะ 9:09 น.นะครับฤกษ์มงคลนะครับ นะฤกษ์มงคล 9:09 น.นะ
ครับทุกคนนะครับขอให้พนมมือนะครับตั้งจิตอธิษฐานในใจนะครับไม่ต้องเอ่ยปากออกมานะครับอธิษฐานในใจนะครับคืออาแรงอธิษฐานอันบริสุทธิ์ครับ เมื่อถึงฤกษ์อันเป็นมงคลนะครับ
อาจารย์เพชรพ่อครูหมอเท่าได้นะ สวดบริกรรมนะครับ คาถานะครับ
อีก2 นาทีนะครับครับ
นะตามฤกษ์เป๊ะเลยนะครับ วิหารเซียนมันตะสยามนะครับ ที่ซุ้มจอมขมังเวทนะครับนะเริ่มแล้วนะครับ นะ เป๊ะเลยนะครับ 9:09 น.ฮะ เททองหล่อ องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับนะ 9:09 น.นะครับนะฤกษ์มงคลนะครับ อาจารย์เพชรพ่อครูหมอเท่าอาจารย์แขกรือเสาะอาจารย์อ๋อบ่อทองนะครับ วิหารเซียนมันตะสยามนะครับ ซุ้มจอมขมังเวทนะครับ
ปทาขินาปทา นิกตวานลพันตเท ปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโย สุชยมังคะเลอปลาจิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเตธาภพุทธานัง ปัตโตภโมทติสุนโนสุมโหตโตจตุเยสัง
อาจารย์เพชรพ่อครูหมอเท่านะครับนะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับอาจารย์แขกรือเสาะนะครับ โปรยข้าวตอกดอกไม้ที่
ทักขินังปทาขินัง
อาจารย์อ๋อปอทองนะครับนะโปรยดอกไม้ที่
ปทาขินา
นะ
กินานิกตวานลพันต
องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับนะที่
เท ทักขิเนชยันโต
ได้
ทิยามูเลสักยานังนันทิวันตโน
คอยมาจาน เนี่ยเอาคนละกรรมเลยพี่เจี๊ยบก็ลอยไป
วิจโย ชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเส
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลย หยิบได้เลยหยิบได้เลย
อาจารย์แขกฮะวันนี้เลิกกี่โมงคะเนี่ย
9:09
9:09
ครับเลิก 9:09
นะองค์พ่อจตุคามรามเทพ
ครับท่านก็บอกไว้ว่าเมื่อสัญลักษณ์ปรากฏให้เทตอน
องค์
9:09
อ่าฮะ
ก็คือเราท่านให้สร้างรุ่นหลักชัย ให้เป็นหลักชัย เปรียบเสมือนตัวท่านเป็นหลักของจักรวาลเราอยู่ในโลก เราจะเอาจุดกึ่งกลางโดยการที่ยังไงเราก็ยังงงๆอยู่ที่แรกนะ
อ๋อ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวสัญลักษณ์ของกึ่งกลางปรากฏให้เท
อ๋อ
ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นคู่พระจันทร์เลย
อ๋อครับพระอาทิตย์คู่พระจันทร์เลย
ขึ้นคู่พระจันทร์เลยถ้าท่านอยู่ตรงกลางพอดีในพิธี
อ๋อ
ก็กล่าวว่าท่านเป็นแกนกลาง
แกนกลาง
แกนกลางของโลกและแกนกลางของโลกเราเลย
อ๋อ
เวลาใครมาขออะไรก็จะสำเร็จ
องค์นี้ประดิษฐานที่ไหนฮะ
ที่นี่เลย
ที่นี่เลยที่วิหารเซียน
ครับ ที่นี่เลยที่ลานวิหารเซียมดัสยาม
ครับนะฮะนี่ฮะนะอาจารย์แขกรือเสาะครับ วิหารเซียนนะ มันตะสยาม ซุ้มจอมขมังเวทนะครับที่ นะ ปทุม
นะครับตอนนี้ก็ให้รับดอกดาวเรือง
นะ เททององค์พ่อจตุคามรามเทพองค์ใหญ่
ครับผมครับวันนี้ก็ถือฤกษ์ใจดียามดีครับ
นะเลิก
23 ตุลาคมนะครับณดินแดนวิหารเซมตสยามครับ บ้านบ่อทอง
ก็ประดิษฐานที่นี่
ครับผมครับ
นะให้กราบไหว้ขอพรกันที่นี่ทำไมเราถึง
กับท่านอาจารย์
เลือกเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพฮะ
อันนี้คือคำสั่งนะครับ
นะ
จากเบื้องบนให้อาจารย์แขก
อ๋อ อ๋อ
กำหนดวันนี้เป็นการเททองหล่อองค์จตุคามรามเทพไว้ดินแดนนะครับ
อ๋อฮะ อ๋อ
วิหารเซมตสยามบ้านบ่อทองลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ
ฮะเอาองค์นี้เนี่ยคาดจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ฮะ
โอ้ต้องถามอาจารย์แขกนะครับอันนี้
อ่า
เพราะเราเล็กงานเราด่วน
อ่าฮะ
ถือว่าด่วนทันใจเร็วทันใจสำเร็จทันใจด้วยครับ
อ่า ปีหน้าก็น่าจะมีโอกาสกราบไหว้ขอพรได้แล้ว
ไม่ปีหน้าครับก็ประมาณไม่กี่เดือนนะครับเดี๋ยวไปแต่งอะไรเสร็จก็
ก็สามารถจะมาประดิษฐานได้เลย
นะครับ ทำพิธีอีกทีนึงครับเปิดได้
นะที่ นี่อาจารย์แขกช่วยอาจารย์อ๋อช่วยบอกหน่อยว่า จุดตรงนี้ไปอยู่ตรงไหนฮะ
วิหารเซียนมัธยามนะครับซุ้มตองของเวทนะครับอยู่ตำบลภูขวางนะครับบ้านบ่อทองอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ
ครับ
สมาชิกของพี่อนุชานะครับ Kampeenews นะครับถ้ามี ผ่านมาทางนี้นะครับเข้ามาสักการะบูชาได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์อ๋อบ่อทองครับแล้ววันนี้เลิกเป็นยังไงฮะอาจารย์นะ
ตอนนี้ก็เดินข้ามนะครับมารับประทานน้ำก่อนน้ำขวด
อ่าฮะ
นะครับนะน้ำอัดลม
อ๋อ
นะ
ครับนะองค์พ่อจตุคามนะ การกราบไหว้ขอพรเป็นสิริมงคลยังไงฮะ
มงคลคือแบบว่าอธิษฐานยังไงได้อย่างนั้น
อ๋อ อ่าฮะ
แต่อธิษฐานครั้งเดียว
อธิษฐานครั้งเดียว นะ
ขอได้ทีละครั้ง
ขอได้ทีละครั้งขออะไรก็ได้
วันนี้ครั้งเดียว
อ๋อขอโชคขอลาภ
พรุ่งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งก็ครั้งเดียว
อ๋อ
มะรืนก็ครั้งเดียว
อ๋อนะฮะก็มาขอได้ที่นี่เลย
วันหนึ่งถ้าขอ10 ครั้ง 5 ครั้ง 10 ครั้งไม่ได้ต้องขอทีละครั้ง
อ๋อ ขอทีละครั้งนะครับนะฮะ
นะครับเสร็จแล้วจะเดินข้ามนะครับนะข้ามถนน
ขอบคุณครับอาจารย์เพชรพ่อครูหมอเท่าครับ ครับนะคฤหัสถ์นะขมังเวทที่สมจอมขมังเวทนะครับนะวิหารเซียนมันตสยามวันนี้มีการเททองหล่อ องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับโดยอาจารย์เพชรพ่อครูหมอเท่าอาจารย์อ๋อบ่อทองอาจารย์แขกรือเสาะนะครับ